ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง คนส่องเหรียญ Family ครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องนะครับมีเหรียญมาฝากนะครับมิตรรักนักสะสมนะครับที่ชอบสะสมเหรียญนะครับ มีข่าวสาร มาฝากนะครับเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญ ชนิดห้าสิบสตางค์นะครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างหายากครับแต่ก็นะครับมีจำนวนการผลิต เยอะพอสมควรนะครับ เราไปติดตามรับชมเกี่ยวกับข้อมูลเหรียญปีพศนี้กันนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับ ถึงแม้ว่านะครับ ช่องคนส่องเหรียญนะครับจะไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับ ไม่มีหน้าร้านนะครับเหมือนหลายๆ เพจนะครับที่เปิดรับซื้อเหรียญโดยตรงนะครับ แต่ก็ทางช่องก็มีความชอบนะครับเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับมาฝาก มิตรรักนักสะสมนะครับอยากให้ เพื่อนๆนะครับ แฟนเพจนะครับและก็ เอฟ ซี แต่ละท่านนะครับที่ยังให้ความสนใจนะครับกับการเก็บสะสมเหรียญของ ทางช่องคนส่องเหรียญนะครับ ก็มี บางคลิปวิดีโอนะครับที่มีการเปิดรับซื้อนะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมเหรียญนะครับ แต่หลายๆท่านนะครับอาจจะมี มีการ พูดนะครับเกี่ยวกับทางช่องนะครับว่า เปิดรับซื้อแต่ไม่ซื้อนะครับ ทางช่อง บอกได้เลยว่าคลิปไหนที่มีการเปิดรับซื้อรับซื้อทุก ทุกคลิปนะครับ แต่ก็รับซื้อ เฉพาะที่ เก็บสะสมนะครับ เพียงพอถ้าเพียงพอในการเก็บสะสมแล้วนะครับทางช่องก็จะ ขอปิดรับนะครับ จะมีคลิปวิดีโอที่มีการปิดรับการรับซื้อเหรียญนะครับ ต่อจาก คลิปนะครับที่ได้ลงไปนะครับว่า ทางช่อง มีความประสงค์ที่จะรับซื้อนะครับ เหรียญที่ได้ลงไปแล้วนะครับ เกินจำนวนที่สะสมแล้วนะครับก็จะขอปิดรับนะครับรับการ รับซื้อนะครับที่ท่าน มีนะครับมีให้ มีแบ่งปันให้กับทางช่องนะครับ โอเคนะครับ เรามาชมนะครับเหรียญที่ทางช่องนะครับจะมาประกาศรับซื้อนะครับเพื่อเก็บสะสมนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ ยังหาได้นะครับหาได้ในปัจจุบันนะครับไม่เอาเหรียญที่ หลายๆท่านนะครับที่ ทำคลิปวิดีโอหรือว่า ทำช่อง YouTube นะครับเพื่อ เอาเป็นว่า มันเป็นช่องทางการในการหารายได้นะครับของ ยูทูบเบอร์นะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับเกี่ยวกับการที่ หลายๆท่านนะครับ ทำคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับเพื่อ ส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ สร้างยอดวิวนะครับให้กับช่องของตัวเองนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่ว่ารับซื้อเหรียญอย่างเดียวนะครับซื้อเหรียญอย่างเดียวเนี่ยบอกได้เลยนะครับ มีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับแต่ต้องมีผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกระสาบไทยนะครับ อย่าง ทางช่องนะครับก็มีความประสงค์ที่จะ ให้ข้อมูลท่านนะครับและ ยินดีที่จะสละเวลาที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับเราไปติดตามข้อมูลกันเลยนะครับว่าเหรียญที่ทางช่องเปิดรับซื้อเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับอย่างเพื่อนได้เห็นนี้นะครับเป็นเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ ติดอันดับที่สองของเหรียญหายากชนิดห้าสิบสตางค์นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนหกหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเพื่อนๆนะครับใครมีแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับทางช่องยินดีนะครับที่จะรับซื้อท่านนะครับเอาเป็นว่า จำนวนร้อยเหรียญแล้วกันนะครับร้อยเหรียญนะครับ มีให้ท่านนะครับ ได้หานะครับทางช่องจะรับจำนวนจำกัดนะครับ แค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับเหรียญละห้าสิบบาทนะครับเหรียญละห้าสิบบาทนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ครับถ้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับรับไปเลยนะครับเหรียญละห้าสิบบาทนะครับ ใครมีเกิน สิบเหรียญนะครับ ส่งฟรีนะครับ นะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเอาเป็นว่าไม่ยืดเยื้อดีกว่านะครับเอาเป็นว่าใครที่มีเพื่อนๆลุงป้าน้าอานะครับ พี่น้องนะครับที่เก็บสะสมเหรียญนะครับมีเหรียญองค์พ่อรอเก้านะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ สามารถติดต่อเข้ามากับทางช่องนะครับส่งรูปมาให้ประเมินราคาได้เลยนะครับกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเดี๋ยวจะขึ้นในคลิปคลิปนี้นะครับใน เอาเป็นว่าแต่ละคลิปของผมนะครับที่มีการเปิดรับซื้อจะมี ไอ ดี ไลน์ ให้ท่านนะครับนำเหรียญเข้ามานะครับ ประเมินราคานะครับ กับทางช่องได้เลยนะครับ เอาเป็นว่า ขอจบแบบสั้นๆนะครับคือใครมีเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ชนิด ห้าสิบสตางค์นะครับสามารถ นำมา ขายให้นะครับกับทางช่องยินดีรับซื้อท่านนะครับจำนวนจำกัดรับแค่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องนะครับก็ขอจบแบบสั้นๆไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมหากันนะครับ